Where we go this loud bro อะไรวะทำไมทีมเงียบขนาดนี้อะคืออะไร พี่สว่าพี่สแกนพี่ ใช่ไหมเนี่ยพี่
ขวาตัวหนึ่งพี่ตัวเนี้ย ขวาพี่
Last player standing.
เคพี่
หายแล้วพี่
กว่าพี่จะบอกผมอะพี่
เอาแมปไม่มีอ่ะพี่
พี่ไม่มีพูดเหรอพี่
ไม่มีปากอะดิ
วันหลังไม่มีปากก็เล่น single player ไปพี่
เ
กูกำลังเห็นอะไรวะ กับ Brimstone เนี่ยตอนนี้ช็อต
Launching smoke.
Blocking sight.
CT CT
Reloading. Reloading.
Reloading.
Reloading.
One enemy remaining.
Last here.
Here.
Reloading.
Flawless.
We crushed them.
หนึ่งอย่างที่คุณจะพลาดไปไม่ได้ นั่นคือ Golden Termgame เว็บไซต์เติมเกมราคาถูก รวดเร็วและปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant คุ้มแน่นอน เติมผ่านช่องทางเว็บไซต์ หรือแอด ID Line หากมีปัญหา แอดมินดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม 24 ชั่วโมงต้องนี่เลย Golden Termgame ฝากไว้ด้วยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description
Scanning ahead.
Smoke's down. Stim beacon here.
Can you flash out?
Here.
Cutting their vision. Still in sight. Reloading.
Your fault.
One enemy remaining.
Be faster.
Last back side.
It was you or me.
แต่ว่าทำไมทีมเงียบขนาดนี้อะโหลคืออะไร อันนี้จะไปไหนกัน อะไรยังไงอะโหลกลัววะ
See ya.
ทำสิทำสิ
Last player standing.
Eddie.
พี่เล่นกันพรุ่งนี้เถอะ พี่ เอ้ย
Who am I kidding?
โอ้เจริญกันอะคนไทยเปล่าวะโอ้จะไปไหนกันไม่รู้เรื่องเลยทีม Can you smoke?
Blocking sight.
พี่สว่าพี่
One enemy
สแกนพี่ใช่ไหมเนี่ยพี่โอ้โห แม่งต้องแปลภาษากายให้เป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่ง
Stim beacon down. Launching smoke.
Take flight.
One flank here. I'm a garage flank.
One enemy remaining.
ไม่ใช่มาพวกไม่พูดไม่ท้อมาเลยมากันกี่คนวะก็คือไม่ได้โหลด tracker ไว้ด้วยก็เพิ่งไปผ่าฟันคุดมาพูดว่าไม่ค่อยได้เลือดไหลเลยพี่ผายเอ้ยกูถามจริงเถอะกูจะปากขนาดนี้กูยังพยายามพูดนะเฮ้ย พี่เป็นไรเนี่ยเมากันวะน่ะเฮ้ย อะไรอะ To city
Molly.
Nowhere to run! I am the hunter!
Tripwire destroyed. Smoke's down.
One enemy remaining.
อ่ะ WP ให้พวกอีกหนึ่งรอบสุดยอดจริงๆเลยชนะได้ไงวะกูยังงงอยู่เลยเนี่ย We go this labo พี่นี่พิมพ์ด้วย2อ่ะ
Reloading.
info มาแล้วนะ B2 นี่ smoke กลับให้ด้วยผมถามจริงอ่ะนี่เกมฮิตเลยเนี่ยแฟงตัวหนึ่งเนี่ยได้ยินไหมผมต้องกดไมค์บอกป่าวะ
Last player standing.
นี่จบ A ไม่ไปไงเขาบอกอยู่ B2 มาด้วยโง่นี่มาแล้วนี่โง่มาแล้ว I think we can go back to B to flank I got tag I got tag I got tag
Still in sight. Cutting the
นี่อยู่ขวาพี่ผมแทงให้แล้วพี่เอาไปเลย เออ
Reloading.
นี่ two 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 กันละ
Smoke's down.
One up in careful เอ้ยคอเกมอีกทำไมวะทำไมต้องคอด้วยวะเราบ่นระบายอารมณ์กับสถานการณ์เกมแบบนี้ปล่อยออกไปแล้วเรายังคอเกมอยู่เพื่อแรงของเราเดี๋ยวทะเลาะกันด้วยนี่ผมว่าผมตายวะ
Thrifty.
เขาจะไป B กันใช่ไหมได้ นี่ smoke ตายไปแล้วด้วย ไม่มี smoke ให้เล่น เข้า site มาแล้ว เออ พยายามมาทุกอย่างแล้ว
One enemy remaining.
นี่ ยังชนะอีกด้วย ดูดิ คือแบบ ตอนนี้ กินข้าวมาแต่ไกลเลยเลือด
Revealing area.
Blocking sight.
Deploying drone.
แค่ออฟแค่ออฟ
Enemy kill.
Upping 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 Can you flash?
Reload.
พี่มีแฟลชไหมเนี่ย ผมงงนะเนี่ย
Blocking sight. My ult's ready.
One enemy remaining.
พี่เข้ามาช่วยผมเถอะพี่เกมหนึ่งมันจำเป็นต้องเล่น
Long the switch.
We lose everything after this.
ยากขนาดนี้ เลยเหรอวะเข้าใจเนี่ยเอาดิเอ้ยคือผมตกมาแค่เขียว3เองนะเว้ยเฮ้ยไม่เอานะครับผมจะคลิปนี้ผมขอบ่นได้ไหมทุกคนคือ มันทุกคนคง get feel หรือเปล่าอะดูดิพวกพี่เขาก็จุกกันอยู่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรเรารอได้เราพยายามเข้าใจไงเขา call เกมกันใน Discord เว้ยเดี๋ยวเขาน่าจะแฟดละแฟดมา
Enemy spotted A.
2 CT แต่ไม่เป็นไร 93 ไง ไม่พูดแต่ 93 ไง เนี่ยแหละดูเดคือบางทีเราพูดอาจจะไม่ 93 ก็ได้ ถูกไหมเฮ้ย เหมือนจะมีที่ B อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องสะกิดตัวเองว่ะ แล้วคือพี่บีมเขาด่าใครโง่วะ นี่เขาสี่ผมไม่รู้ info ด้วย
Spike planted.
คือมึงมาด้วยกันใช่ไหมนะมึงมาด้วยกันกดมา4คนเหรอ หรือแบบยังไงวะ
Reloading.
Smoke's down.
Reloading.
แล้วรออะไรกันอะคือแบบครับตัดได้หนึ่งอะเหตุผม <laughs> ผมต้อง control A ที่ฝั่งนู้นโยนเหรอ บางทีก็งงเหมือนกันนะ
Blocking sight.
พี่ไม่พูดแต่พี่ปิงผมจะรู้ไหมเนี่ย
ขวาตัวหนึ่งพี่ตัวเนี้ย ขวาพี่
Last player standing.
เคพี่
หายแล้วพี่
กว่าพี่จะบอกผมอะพี่
เอาแมปไม่มีอ่ะพี่
พี่ไม่มีพูดเหรอพี่
ไม่มีปากอะดิ
กลัวน่าจะจริง
Spike planted. One enemy remaining.
Yikes.
Clutch.
What would you all do without me?
We are strong because we are together.
ไม่พี่ถ้าพี่พูดอะผมรู้นานกว่านี้แล้ว พี่
Don't forget that.
โอ้โหจริงจังไปได้เกมอ่ะ
ไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงจังผมไม่ได้จริงจังมันปกติของเขาไม่ได้ถีบหรือเปล่าพี่
โอ้ ย อะไรอะไรถีบๆนะ
แรงอะพี่ปกติของแรงหรือเปล่าเกมออนไลน์อะพี่
ถีบเหรออะไรถีบๆนะ
อะตามพี่เลยพี่
One enemy remaining. Flawless.
ดูดิ
Match point.
สุดยอดพี่สุดยอดมากเลยพี่ดูดิคือแบบว่าผมเดินเลิกไปใช่ปะแล้วมันอยู่ขวาคือจังหวะโฟกัสเป้าอย่างเงี้ยใครมองได้ตลอดวะคือผมรู้แล้วนะว่าขวาแต่ผมต้องการที่จะถามไม่ใช่แบบ คือถ้าพี่พูดคือถ้าพูดก็รู้แล้วแหละเออไม่มี map แล้วพี่มึงอะไม่มีปากแล้วกูถามจริง
Spike down B.
มีสองตัวครับผมมีสองตัวครับ
30 seconds left. One enemy remaining. Last player standing. Defenders win.
วันหลังไม่มีปากก็เล่น single player ไปพี่
I'm bored. Let's go. Blocking sight.
ว้าวว้าวไป